ครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนนะครับผมครับ FC คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อเพื่อสิบ่พลาดข่าวสาร ดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆนะครับ จาก ช่องโชคพารวยนะครับ กะมื้อนี้มาตามแนวทางของ พระอาจารย์โต้งนะครับผม เป็นโค้งสุดท้ายนะครับ ครับมื้อนี้ก็ โชคก็เพิ่งเขามามื้อแรกนะครับก็ ครับเพิ่งเขามามื้อแรกนะครับ เดี๋ยวสิ พาไปสัมภาษณ์นะครับ สัมภาษณ์พระอาจารย์โต้งนะครับ ว่าสิได้แนวทาง ฝาก FC ตัวใดนะครับ ครับผมเสียงเบาก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ครับผมเดี๋ยวมารอชมไปพร้อมๆกันนะครับเนาะว่า พระโต้งเพิ่นสิให้แนวทางตัวใดครับผม ครับตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
กราบนมัสการครับ
เจริญพรเด้อโยมน้องโยมอ้ายก็ได้
ครับมื้อนี้ก็ได้ขออนุญาตมา ตามแนวทางของอาจารย์
ตามแนวทาง
ครับ
นี่มันนั่นก็ได้มาแต่โดนแล้วล่ะ
ครับ
ก็ปล่อยไปแล้วที่ว่าไปเอานอกสถานที่
อืม
กล้าได้มาเอาไปหึ
บ่ทันมาอยู่ครับ
ที่ว่าไปขอปู่อยู่ วัด ใกล้ๆนี่แหละ ที่ว่าไปขอนอกพื้นที่ไปยามคืนมื้อนั้น
ครับ ครับ
ไปกับหมู่โยมพ่อโยมแม่เพิ่นหลายคนอยู่ตั่ว
ครับ
หมู่พ่อพศแม่นวลหมู่พ่อเฮฮาหมู่นี่ล่ะ
ครับ
พากันไป ก็ได้ตัวเลขมา
ครับ
แต่ที่ว่าเลขขันน้ำมนต์งวดนี้ก็เฮ็ดตั่ว
อ๋อ
แต่จะ เลขขันน้ำมนต์นี่ว่าจะว่าวันที่31 แต่มื้อ
วันที่ 31 ตอนยามคืนบ่ครับ
แม่น ยามแลงเอ้ยยามเช้านี่ล่ะยามเช้านี่ล่ะ
เอายามแลง ยามเช้า31
ว่านั่น มันมีแค่3ตัวเลขขันน้ำมนต์เอาแค่3ตัว
ครับ
ว่าเลขที่ว่าจะเขียนให้นี่เป็นเลขที่ว่าขอภูมิเพิ่นอยู่นอกสถานที่มื้อนั้น เอาตัวแดงจึ้งครึ่งเลยว่ะ
ตัวแดงยิ่งครึ่งอาจารย์เฮ็ดจั่งใดครับ <laughs> ไป
ไป มันจะมี ขันนั่งเนาะไปนั่งเอา
อ๋อนั่งเอา
อยู่หม้องทำวัดแล้วก็พากันนั่งเอา
ครับ
อยู่หม้องโบสถ์นั่นแหละ
ครับ
ไปกับหลวงพี่เราอยากไปเบิ่งอยากไปนำก็เลยให้เราไปนำ
อ๋อหลวงพี่
หลวงพี่อยู่นี่ล่ะ
ครับ
นี่ก็1 กยเนาะ แม่นบ่
แม่นครับ1 กันยา
1 กยเนาะ กย64
4
เลขนอกสถานที่ให้เขียนอยู่บ่ว่านั่น เลขนอกสถานที่
บ่เป็นหยังครับเพราะว่าอาจารย์ไปเอาก็นี่ล่ะ
แต่ถ้าจำได้ที่ว่า1กับ0ตัวเดียวกัน
เก้า แม่นครับ1กับ 0ตัวเดียวกัน
ก็เลยว่า กันไว้ซื่อๆ ตัวนี้คือว่าตัวกัน
ครับ ครับ50ตัวกัน
นี่ล่ะที่ว่าไปขอนอกสถานที่นี่แหละ
ครับ974ว่าติครับ
แม่น เลขตัวนี้โอ้หลายหม้องใดก็มี สำนักใดก็ได้
อืม ครับ
ไปขอตั้ง โอ้ มันต้องงวดพุ่นล่ะ ว่าไปขอ
อืมครับ974 05 05นี่เป็นตัวกันนะครับอาจารย์
แม่น
ว่า1กับ0เป็นตัวเดียวกัน
แม่นแต่ว่าอย่าลืม9กับ6เด้อ
9กับ6อ๋อแม่นครับแม่น9กับ6อาจารย์ได้มาแล้วอาจารย์ฝันดีบ่ครับ
ฝันดีบ่ก็ฝันในคืนนั้นเลยจ้ะ
อ๋อครับ
ที่จริงน่ะมันนั่นได้แค่3ตัว
ครับ
3ตัวแล้วก็มีแล้วก็ได้1ตัว5นี่มันบ่ชัด
ครับ
ที่ว่าไปมื้อนั้นที่ว่าเห็นในนั้น มันบ่ชัดบัดนี้คุ้มขอเราก็ว่าเอาไปส่ำนั้นล่ะว่า
ครับ
กลับมายามแลงก็เลยมาฝัน
ครับ
เราก็พาไป เบิ่งประวัติเก่าๆที่ว่าวัดนั้นเป็นมาจั่งใด
อืมเป็นวัดเก่าวัดโบราณบ่ครับอาจารย์
ประมาณนั้น แม่น เบิ่งทางเที่ยวขึ้นเที่ยวลง ทางแต่ก่อนยังบ่เป็นจั่งซี้จั่งซี้นะ
ครับ
คือว่าสมัยเก่า เราพาไปแล้ว ก่อนสิจากกันเราก็ให้หามา
อืมให้หาตัวเดียว
ใส่กับหนึ่งที่ว่า
อ๋อหาใส่
มันบ่ชัดนะ
อ๋อครับผม
เอาที่ว่ามันบ่ชัดเพิ่นก็ให้มา
แต่อาจารย์มักคู่ใดครับผมหาเที่ยผมได้ไปจัดนำ
ที่มักนี่ล่ะ
<laughs> มัก94นะครับ
แม่น แล้วก็กลับหัวตัวนี้
ครับเป็น64
ว่าสิ
ครับ
บ่64กลับหัวสิเป็นตัวนี้
กับหัวตัวใดครับ
กลับหัวเลขเก้าเป็นใส่กับตัวนี้บัดนี้
อ๋อเป็น 67
อ๋อ 67
ครับเป็น67ครับ94แต่สำหรับของอาจารย์เลยก็คือว่าวันที่31ตอนเช้าบ่
แม่นเลขขันน้ำมนต์ได้แค่ 3ตัว
30 ครับ
คือว่าจุ่มเทียนรัดเลย
อ๋อ3ตัวคือ
แม่น
จุ่มรัดเลย
บ่เอาฮอด5เพราะว่ามันสิ
ครับ
จับยากสับสนย้านจับผิดนะเลยเอาเข้าก็เข้าบ่เข้าก็ให้มันหลุดโลดจั่งซี้นะ
แม่นครับแม่น แม่นเอาตัวเดียวจังๆไปโลด
คือว่า3ตัวก็มันก็ สับเล่นก็บ่ยากจั่งซี้เนาะง่าย
แม่นครับก็ตัด2ตัว
แต่ว่าเลข15กับ05นี่ก็มักอยู่
ครับ
เพราะว่าเราให้มาที่มันเป็นบนเป็นล่างเลยนะ
ครับ
เพราะว่าถ้ามีโชคมีลาภหรือเป็นคือจั่งที่เราให้มาแล้วมันออก ถ้าญาติโยมเพิ่นมีโชคมีลาภนำก็สิได้ไปร่วมสร้าง
ครับ
ทางพู้นนำเพราะว่า ได้บอกกับเลาว่า
อ๋อ เพิ่นว่าสิเฮ็ดหยังครับอาจารย์อยู่วัดเพิ่น
ที่อธิษฐานกับเพิ่นไว้คือว่าจะมุงหลังคาโบสถ์ให้
อ๋อมุงหลังคาโบสถ์
เพราะว่าเดี๋ยวนี้กางเต็นท์เนาะ
หึ
กางเต็นท์
ก็ กางเต็นท์อิหยังครับ
แม่นบ่ บ่ กางเต็นท์มุงโบสถ์แหม
กางเต็นท์คลุมโบสถ์บ่ครับ
แม่นกางเต็นท์คลุมโบสถ์
อยู่วัดดงนาเพิ่นบ่ครับอยู่วัดใดอ๋อวัดดงนาเพิ่น
ก็ แม่น
เพราะว่าตรงนั้นมันสร้างขึ้นบ่ได้เดะครับอาจารย์ เพิ่นเป็นมรดกแล้วครับ เพราะว่า
เพิ่นปักอันนั้นแล้วบ่
ปักหมุดแล้วครับ ปักหมุดไว้หมดแล้วก็สร้างขึ้นบ่ได้เพราะว่าตรงนั้นมันเป็น
บ่ก็เอาสังกะสีหรืออิหยัง
เต็นท์ใหม่
แทนเต็นท์จั่งซี้นะ
ครับ
เป็นจริง
บ่เราบ่ได้สร้างเป็นโบสถ์เป็นหยังจั่งซี้นะ
แม่น ครับ
ครับ
ว่าใครก็สิเอาเต็นท์นะว่าง่าย
แม่นครับเปลี่ยนหลังคาให้เพิ่น
แม่นแล้วก็ไฟ จั่งซี้ก็อยากเอาไป ให้ปู่เลาอยู่
ครับ
โยมเพิ่นเอามาถวายเป็นไฟนั่น
โซลาร์เซลล์
แม่น คือว่า ชาร์จไฟก็ได้หรือพลังแสงอาทิตย์ก็ได้ตัวนี้
ครับ
เพราะว่าอยู่พู้นบ่มีไฟเนาะ
แม่นครับบ่มี
มื้อนั้นไปโอ้ยุงก็หลาย
<laughs> มีแต่ตัวใหญ่อาจารย์อยู่
โอ้ เทิงทำวัดเทิงนั่งโอ้ยตายตาย
ครับ
ยุงหลายเทิงไฟก็บ่มีมืดก็มืด
ครับ
โอ้ ก็นี่ล่ะถ้าเป็นหยังบุญก็สิได้ไปช่วยเลาอยู่
ครับ
ช่วยทางพู้นแหน่ช่วยทางนี้แหน่
ครับ
ถ้าเป็นคือจั่ง พ่อเพิ่นให้มาตัวนี้
ครับ
และเลขมันจะมีเลขที่ว่าปริศนานำตั่ว
อ๋อมีเลขปริศนานำบ่
ปริศนาที่ว่าโยมบ่แม่นเลขของหลวงพี่ดอกคือว่าเลขโยมพ่อเพิ่นโทรมาจากกรุงเทพ
ครับ
มื้อวานนี้ล่ะเพราะว่าเพิ่นได้ปริศนามาจาก ไอ้ต้นตะเคียนที่ว่าดังของจังหวัดนครสวรรค์
ครับ ครับ
ที่ว่าเคยได้ยินบ่ ที่ว่าต้นตะเคียนอยู่นครสวรรค์เคยได้ยินบ่
ต้นตะเคียน
เสียงนครสวรรค์
แม่น เพิ่นจะให้เป็นปัญหามาทุกงวด
ครับ
สามงวดแล้วนี่งวดที่สามที่ว่าตีให้เลามันแม่น มันเข้าทุกงวดแหม ก็สิว่าแล้วงวดนี้เพิ่นให้มาว่า หยังก็ นกกับเต่า นกกับเต่าเจ็ดตัว บินขึ้นบนนกกับเต่าเจ็ดตัวบินขึ้นบน
นกกับเต่านกกับเต่าเจ็ดตัวบินขึ้นบนมันก็สิบ่เป็นเลขบนบ่อาจารย์
แม่นเพิ่นก็บอกบนอยู่แล้ว
แต่สิตีจั่งใดนก
แล้วก็ ช้างเจ็ดตัวลงล่าง
ช้างเจ็ดตัวลงล่างเอ้ามันก็97ตัวนั้น
อืม ปัญหามานี่นี่ มันก็ แม่นแนวนี้เลยแหม
ครับแม่นครับ ช้างก็
คือว่า แม่นช้างก็เป็นเก้าอยู่แล้วเนาะ
ช้างผมก็ว่าเก้าพู้นแหล้วเพิ่นเป็นนามใหญ่
เจ็ดเจ็ดก็เจ็ดอยู่แล้วเนาะ
แม่นครับ7กับ7ลงล่างก็
เพิ่นก็บอกปานนั้นตั่ว
7 9
แม่น
แล้วอิหยังก็นกกับเต่าเด้ครับอาจารย์
นกกับเต่านี่ ตีหลวงพี่ตีเป็น274
274
247ก็ได้
ครับนกกับเต่า
เนี่ยมันก็มาเข้า <laughs> บ่ได้เตะเข้าโกเจ้าของเลยนี่ แต่เต่าเอ้ยแต่นกนี่ตีเป็นสองถ้าหลวงพี่ตีเป็นสองเต่านี่ตีเป็นสี่
274 ครับ ครับเต่าเป็น4ครับแต่นก
แต่ว่าเจ็ดนี่ก็เจ็ดอยู่แล้วจั่งซี้นะ
แม่นครับ7กับ7อยู่แล้ว
แม่น ก็เลยตีเป็น274 247
เอ้ามันก็อยู่นำอาจารย์นี่แหละอยู่นำตัวของอาจารย์นี่แหละผมว่าแล้ว
แม่น
ครับ ก็มา97ช้างเนาะช้างผมก็ว่าเก้าแล้วช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่เป็น
แม่นเก้า
สัตว์มงคล
จั่งใดก็เก้าคันว่าช้าง
ครับเก้า ก็97เท่านั้นแหล้วคันโอ้ปริศนาจั่งซี้ FC มันก็ตีกันก็
แม่น
ได้หมดทุกคนพู้นแหล้วผมว่า
เมื่อวานนี้ก็ช่องแม่นวลพศก็ออกไปอยู่
ครับ
ว่าปริศนาตัวนี้แต่ว่าเลขขันน้ำมนต์นั่นพู้นล่ะวันที่31แต่ว่าพร้อมกับตัวนี้เลยตัวนี้ก็คือว่าปล่อยไปแล้วที่ว่าโยมเพิ่นก็เห็นแล้วล่ะมั้ง
อืม ครับ ครับ
ปล่อยไปแต่โดนหลายมื้อแล้วล่ะ
ก็เหลือแต่ เลขขันน้ำมนต์เนาะครับอาจารย์
แม่นขันน้ำมนต์ก็ บ่ว่า มันบ่หนีจากเลขตัวนี้ดอก
ครับ
ตัวเดียวกันคือเก่านั่นล่ะ
ครับ
แต่มันจะเป็นอีก มันจะสับวางซื่อๆ
ครับอ้าวบ่แม่นอาจารย์เฮ็ดไว้แล้วบ่ครับซั้นว่า
เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วเฮ็ดแต่วันพระพู้นตั่ว
เฮ็ดแล้ว อ๋อ เอาเดี๋ยวรอวันที่31ครับผมค่อยสิได้เบิ่ง
แต่วันพระ
แต่อาจารย์ก็เฮ็ดออกมาให้แล้ว
แม่นคือว่าเฮ็ดแต่วันพระที่ผ่านมา
แต่ก็อยู่ในนี้ล่ะ <chuckles> อาจารย์ว่า
ใบ้ให้แล้วเนาะว่ากลับหัวเนาะ
อืมแม่นผมก็คิดว่าตัวนี้แหละอาจารย์
มักที่กล้ามักนี่กล้ามักที่ว่านี่บ่กับไอ้ตัวนี้กลับหัวแม่นบ่
674
อืม
แม่นบ่อยู่ในขันบ่ครับอาจารย์
แม่น
<chuckles> อา
มันกลับหัวตั่ว
ครับอ๋อมันก็อยู่ในขันมันก็เป็นเลขตัวเดียวกันเพราะว่ามันจะหมุนขึ้นหมุนลงนี่เนาะอาจารย์
แม่น
มันก็เบิ่งกันได้
มันตรงกันแหม
ครับ
ก็สิว่า
ตรงกันแล้วอาจารย์มันค่อยซื้อง่าย
เอาแค่สามตัวบ่เอาหลาย
แม่น สามตัวตัดเลนเอาผู้ใด
เพราะว่าห้าตัวนี่บางทีเราจับผิดเนาะ
แม่นครับ
ถ้าสิจับก็สิจับหลายตัวโยมเพิ่นก็ว่าโอ้คือหลายตัวแท้จั่งซี้เนาะ เอ้า
เอาตัวเดียวถูกคือถูก
พอเลาว่า เอาสามตัวก็เอาสามตัว
ครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผม
แม่นพิจารณาเบิ่ง
ถ้า มักก็ลองซื้อไว้ครับบ่มักก็ผ่านเนาะครับสำหรับแนวทางครับผม
แม่น มันเป็นแค่แนวทาง
แม่นเพราะว่าเราก็บ่รู้จักคือกันว่ามันสิออกตัวใด
แม่นบ่รู้คือกัน
ถ้ารู้จักออกอาจารย์
แม่นโอ้ย
สร้างเสร็จแล้วอยู่ในวัดนี่
แม่นเนาะ บ่เว้าง่ายๆว่าสิ โยนใส่คักแล้วเนาะ
แม่น
เอามันได้มาสร้างเทื่อเดียวโลด
ให้พ่อออกแม่ออกอยู่ในวัดนี่
แม่น
รวยหมดแล้วป่านนี้ <chuckles> อันนี้ก็เป็นผู้ให้เนาะครับเนาะอาจารย์ก็
เป็น
ให้ไว้พอพิจารณาเบิ่งแนวทาง
ถ้าตรงใจหรือถูกใจกับตรงกับความฝันก็พิจารณาเบิ่ง
ครับมักคันชอบ
ว่าเลขตัวนี้มันคือกันหลายหม้องแล้วมันกลายเป็นว่าสิซื้อยากแล้วล่ะเลขชุดนี้
แม่น เอาหาเที่ยผู้ใดมีบุญก็ซื้อได้
แม่น
ครับ ไปถึกหม้องก็ซื้อได้ก็มีบางคนก็ได้
แต่ว่าให้ระวัง9กับ6ดีๆนะ
แม่นครับ
แล้วก็1กับ0นี่ให้ระวังโลด
ครับ
เพราะว่า มันบ่หลายตัวดอกแต่ที่ว่ามันหลายเนาะเพราะว่าดีกว่าหลายตัวดีกว่าบ่ถูกว่าง่ายๆจากที่ว่า100ตัวย่อลงมาส่ำเนี่ยมันก็
แม่นครับแม่น
ถือว่าบ่หลายดอก
ครับ
แต่ให้ฟันธงว่าคู่หนึ่งเนี่ยก็บ่รู้กันเนาะจักสิฟันจั่งใด
แม่น
<laughs> โยมเพิ่นก็ให้เน้นเน้นให้แหน่เน้นให้แหน่โอ้โฮก็เน้นตามที่ว่ามามักเนาะ
เออ แม่นก็ตามตัวมักเจ้าของแหล้ว
แม่น เน้นให้ได้อยู่ว่ามักตัวใดจั่งซี้นะ
อืม อ๋อนี่ก็ขอบคุณอาจารย์ครับผมครับขอบคุณ
แล้วเอากล้ายังได้บ่ได้นี่นอนนี่เอากับโยมอ้าย
มัน อ๋อ
อ่านไป
หลวงปู่
ร่วมบูชาเด้อหลวงปู่เงิน
สาธุหลวงปู่เงิน
สาธุ
คือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วตัว
อืม
ที่ว่าโยมมันส่งมาให้จากพิจิตร
ครับ
พิจิตรอ๋อวัดพิจิตรก็ไป
คือว่า พระผู้ที่ว่าเพิ่นปลุกเสกนั่นคือว่าเพิ่นก็มรณะแล้ว
ครับ
เป็นรุ่นสุดท้ายที่ว่าโยมมันเหลือบ่หลาย
ครับ
คือว่าโยมเพิ่นให้เพิ่นอยากร่วมสร้างล่ะหาเงินใส่วัดเพิ่นก็เลยส่งเหรียญของหลวงปู่นี่มาให้ไว้แต่โยมบูชา
ครับ
แต่หลวงพี่จะให้โยมน้องกับโยมอ้ายซื่อไปบูชาแต่ไปฮอดบ้านน่ะให้แต่งขันหารับก่อนเด้อ
ครับ
ครับผม
ครับผม
แต่งขันหารับเราก่อนรับเพิ่นก่อน
ครับ
อยากเอาใส่รถหรือขึ้นหิ้งก็ได้
ครับรับแล้วก็สิเอาไว้หน้ารถนะครับ
เบิ่งดีๆอยู่ฐานเพิ่นมีตัวเลขตัว
อ๋อเอาเด้อบาดทีนี้สิได้เปิดให้ FC เบิ่งก่อนบาดทีนี้
อยู่ฐานเรามีตัวเลข
อาจารย์มีตัวเลขเอาสาธุ
แม่น ตาได้ตาไผ
อันนี้บุญไผบุญมันเด้อเนาะครับอาจารย์ว่าสิได้
แม่นตาได้ดีอิหยังก็ตาร้ายตาอิหยังก็เพิ่นว่าตาดีได้ตาร้ายเสีย กล้าเห็นบ่เบิ่งดู
ผมคือเห็นแต่ดอเด็กกับวอแหวนนะครับอาจารย์
อ่านสิ
เห็นเป็นดอเด็กบ่ ดี นี่เป็นตัวเลขตัว
โอ้ตัวเลขดีๆอะ
เห็นตัวใดยังไง
ตัวได้ล่ะทางนี้คือบ่มีตัวเลข
มัน119
เออ ผมเห็นแต่ดอเด็กกับวอแหวน
ครับนี่เด้อครับเด้อ FC ครับเบิ่ง
ถ้าโยม FC เพิ่นอยากบูชานี่ก็
ซอยเบิ่งพิจารณา
ยังอยู่ยังบ่หลาย
อ๋อยังอยู่เนาะครับอาจารย์
นี่นะครับเด้อ
งานยังบ่หลายครับ
ครับ ให้อาจารย์จดเบอร์อาจารย์ไว้นะครับ
ฐานนะครับฐานพระหลวงพ่อเงินนะครับผม
อาจจะ FC ได้ โทรมา
ว่า
บูชานำอาจารย์
นี่นะครับ
มันเหลือบ่หลายแล้วนะ
อ๋อเหลือบ่หลายแล้วครับ
แม่นเพราะว่าโยมมันส่งมาให้200กว่าองค์นี่ล่ะ
นะครับเด้อ FC ก็
260 กว่าองค์นี่ล่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม
ผู้นั้นผู้นี้เอาไปแหน่บูชาไปแหน่ก็สิหมดแล้ว
หลวงพ่อเงิน
อันนี้ก็เบิ่งนะครับ มันก็เห็นสัตว์นี่
ฮะตัวใด
นะ
เอา ตัว19ไหนมาเบิ่งนำแหน่เป็นหยังบัดนี้ องค์นี้คือบ่มี
ครับกับเบิ่งซอยกันนะครับเด้อ
ใส่
FC ครับผม
นี่ได้เลข19นี่ พี่ดอเด็กกับว่าแหวน อ๋อ เอาบ่แม่นๆดีๆบ่
มันบ่แม่นอันนั้นเบิ่งเป็นตัวเลขตัวเบิ่งดีๆเป็นตัวเลข
บ่แม่น19อีหลีบ่
เลขหนึ่งมันคือเลขหยังเบิ่งดีๆนะ
ผมก็คิดยากเลยอาจารย์คันเบิ่งจั่งซี้ <laughs> FC ก็บอกให้ไปเบิ่งแนวทาง พาไปเบิ่งได้อยู่แต่บอกบ่ได้ <laughs> อ๋อนี่เป็นเบอร์อาจารย์นะครับเนาะ
แม่น
หรือว่าผู้ใดอยากร่วมทำบุญทางวัด ของพระอาจารย์โต้งก็ติดต่อมาได้ที่ศูนย์
แม่น ออกพรรษานี่จังว่าอยากเฮ็ดกุฏิอยู่
อ๋อเฮ็ดกุฏินะครับ
เฮ็ดกุฏิใหม่แม่น
0636453059 ครับผม ครับผม อาจารย์ก็ ออกพรรษาว่าจะเฮ็ดกุฏิแม่นบ่ครับผม
แม่นเฮ็ดกุฏิ
เฮ็ดกุฏิหรือว่าผู้ใดอยากจะได้เหรียญ หรือว่า
หลวงปู่เงินหลวงปู่เงินที่ว่า
หลวงปู่เงินนะครับเนาะเหรียญหลวงปู่เงินครับผม
วัดบางคลานเนาะ
ครับก็ติดต่อมาได้ทางเบอร์อาจารย์ได้เลยครับผม ครับ นี่ก็เป็นสำหรับแนวทางงวดวันที่1กันยายน2564คือ974ครับผมแล้วก็0515ครับผม สำหรับเลขขันน้ำมนต์ก็ได้คร่าวๆออกมาแล้วครับผมก็รอเบิ่งอีกรอบหนึงก็คือ จะเน้นให้ฟันธงให้คือว่า วันที่31เนาะครับอาจารย์
แม่น 3139
ครับแต่ก็อยู่ในนี้ครับผมอาจารย์ว่าอยู่ในนี้
แม่นอยู่ในนี่แหละ
แต่อาจารย์ว่าอยู่ในนี้ผมก็คิดออกแล้วว่าตัวใดเนาะครับเนาะ <laughs> แต่ก็เอาไว้แหน่จักหน่อย
พิจารณาเบิ่งแม่น
ถามมาเบิ่งพร้อมกันดีกว่าครับผม
ก็ได้ลุ้น
แม่นครับผม
คือจั่งลุ้นหวยนี่เนาะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ
เจริญพรเด้อโยมน้องโยมอ้ายโยม FC ก็ได้
ครับ ครับผมก็แค่ได้สัมภาษณ์พระโต้งแล้วเนาะครับว่าได้แนวทางตัวใดเนาะครับก็ได้แนวทางมาฝาก FC มื้อนี้ก็เป็นเลข974เนาะครับแล้วก็05แล้วก็15เนาะครับผมก็ ครับก็มักก็ซื้อเนาะครับผมบ่มักก็ผ่านเนาะครับก็ เบิ่งซอยกันเนาะครับผม
ครับผมนี่ก็สำหรับแนวทางของ
ครับมื้อนี้ก็พามา
มาฝาก
สัมภาษณ์พระโต้งแบบสดๆเลยเนาะครับ ครับ FC คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยเนาะครับได้หาผลงานหรือแนวทางเด็ดๆจาก ทุกที่เนาะครับโชคก็สิหามาให้ FC เนาะครับ ครับมื้อนี้พระอาจารย์ก็ให้พระเนาะครับให้พระ
กับสามตัว
หลวงพ่อเงินเนาะครับ
แค่ เอาเลข
ครับหลวงพ่อเงิน
หันหัวลง
นี่ก็เป็นของที่ระลึกของพระโต้ง
9 หรือว่า 674ครับผมก็รอรับชมไปพร้อมกัน
มอบให้เนาะครับ ครับผม
ว่าวันที่31ว่าสิได้มาเป็น
ครับโชคอะฝากเนื้อฝากตัวเนาะครับ
674 ไว้
ฝาก
เนาะก็รอรับ
ไว้กับ FC เนาะครับคนละ1แชร์1ไลค์เนาะครับผม
กดไลค์กดแชร์
ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เนาะครับโชคอะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับสวัสดีครับ